ทิศทางราคาทองคำจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสัญญาณทางเทคนิคสำคัญสำคัญเลย เพื่อหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ ก็นี่แหละครับคำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนอยากรู้กันตอนนี้เลย และเพื่อที่จะหาคำตอบเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์สัญญาณจาก 3 มุมมองหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆกันครับ
เอาละครับ จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะ ถ้าจะอ่านทิศทางตลาดก็คือต้องตามรอยเงินทุนใหญ่ หรือพวกกลุ่มกองทุนสถาบันนี่แหละครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่
กราฟที่เห็นอยู่นี้เนี่ยมาจากกองทุน SPDR Gold Fund เลยนะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทนของนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ ๆ นั่นแหละ ลองดูที่แท่งกราฟกันนะครับ ง่ายๆเลยสีเขียวคือวันที่เขาเข้าซื้อ ส่วนสีแดงก็คือวันที่เขาขายออกไป จะเห็นเลยว่าตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ซื้อขายกันคึกคักมาก แต่ถ้าหักลบกบหนี้กันทั้งหมดแล้วเนี่ย ตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวนี้ครับ บวก 19.17 ตัน นี่คือปริมาณทองคำสุทธินะครับที่กองทุน SPDR เขาซื้อเข้ามาในเดือนเดียว แค่เดือนเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลย ภาพที่เราเห็นได้จากข้อมูลตรงนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าราคาจะดูผันผวนขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าพวกเงินทุนขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็ยังทยอยเข้าสะสมทองคำกันอย่างต่อเนื่องเลย นี่แหละครับ จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญชิ้นแรกเลย ที่เราต้องเก็บไว้ในใจก่อน พอเรารู้แล้วนะครับว่าเงินทุนใหญ่เขาคิดยังไง ทีนี้เราลองมาดูกันที่แผนที่ราคาในระยะยาวกันบ้างดีกว่า โดยเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าทฤษฎี Elliott Wave มาช่วยให้เราเห็นภาพในอนาคตกันครับ
โอเค บนหน้าจอตอนนี้เนี่ยจะเป็นกราฟ Elliott Wave 2 Time Frame นะครับ ภาพด้านบนจะเป็นกรอบ 4 ชั่วโมงเอาไว้มองภาพระยะกลางๆ ส่วนภาพด้านล่างเนี่ยคือกรอบรายวันเลยสำหรับภาพระยะยาว จะเห็นว่าทั้งสองภาพเนี่ยเขามีการคาดการณ์เส้นทาง การเคลื่อนที่ของราคาเอาไว้ด้วย ซึ่งมันกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ครับ
เผื่อใครอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ อธิบายง่าย ๆ เลย ทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยคือเขามองว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้วิ่งมั่วๆนะครับ แต่มันจะเคลื่อนไหวเป็นคลื่นที่มีรูปแบบซ้ำๆกัน ซึ่งรูปแบบพวกนี้แหละครับที่มันสะท้อนจิตวิทยาของนักลงทุนในตลาดออกมา
และนี่คือบทสรุปจากการวิเคราะห์ Elliott Wave ครับ น่าสนใจมากนะ เพราะว่าทั้งสอง Time Frame เลย ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะ ก็คือแนวโน้มขาลงครับ โดยมีเป้าหมายแรกที่ระดับ 3628 และอาจจะลึกลงไปได้ถึง 3310 เลยทีเดียว ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในภาพระยะยาวเนี่ยยังมีความเสี่ยงที่ราคาอาจจะปรับฐานลงไปได้อีกไกลเลย
โอเค นั่นคือภาพระยะยาวนะครับ แต่ถ้าเราซูมเข้ามาดูสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้เลยล่ะ กลยุทธ์สำหรับวันนี้จริง ๆ ควรจะเป็นยังไง ไปดูกันต่อเลยครับ ในกราฟรายชั่วโมงเนี่ยบอกเราชัดเจนเลยครับว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยกำลังพักตัวอยู่ คือมันยังไม่ได้เลือกทางว่าจะขึ้นหรือจะลงอย่างชัดเจนนะครับ แต่กำลังเคลื่อนไหวออกไปด้านข้าง ในกรอบที่เขาเรียกว่า sideway zone นั่นเอง
พอตลาดเป็นแบบนี้เนี่ยกลยุทธ์ที่มักจะใช้กันก็คือการเทรดในกรอบนี่แหละครับ โดยในบทวิเคราะห์เนี่ยเขาก็ให้โซนที่น่าสนใจมา 2 โซนด้วยกัน ก็คือโซนขายนะครับแถวๆ3770 ถึง 3780 แล้วก็โซนซื้อที่ 3690 ถึง 3710 ครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับแผนระยะสั้นตอนนี้ก็คือเล่นในกรอบไปก่อน ตราบใดที่ราคามันยังไม่เลือกทางว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงอย่างชัดเจนเนี่ยกลยุทธ์นี้ก็ยังถือว่าเป็นแผนหลักที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีสัญญาณจาก 3 มุมมองอยู่ในมือแล้วนะ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะนำทั้งหมดเนี่ยมาประกอบร่างกันเป็นเรื่องราวเดียวเพื่อให้เห็นภาพรวมของตลาดทองคำตอนนี้ได้ชัดเจนขึ้นครับ
ตอนนี้เรามีสัญญาณที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่ 3 อย่างเลยนะครับ 1. สถาบันกำลังเข้าซื้อ 2. ภาพระยะยาวยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงได้อีก และ 3. ในระยะสั้นเนี่ยราคากลับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ ไม่ไปไหน และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อ ว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยตกลงแล้วมันคือการสะสมพลังเพื่อที่จะพุ่งทะยานขึ้นครั้งใหม่ หรือเป็นแค่การพักตัวก่อนที่จะปรับฐานลงแรงๆ ตามแนวโน้มในระยะยาว นี่คือความไม่แน่นอนที่ตลาดยังคงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ